ชมที่เคารพทุกท่านครับ นอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมพีอารีนาครับมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านธรรมรงค์ FC X ธรรมรักษ์พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 2 ของตาราง เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับสัญญาณมาครับเป็นทางด้าน VP กี่หินเล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้ายได้เปิดอีกทีนึงครับเจ้าเล็กจารันคอสเข้ามาแล้วตรงนี้ยังมาติดเฉลียวชานกลอาสนาวีดึงลงแล้วยิงสวนอ้าวแล้วแม่เข้ามาเร็วครับของทางด้านอาลีดีเองได้นับหนึ่งก่อนเลยครับทางด้าน VP กี่หินครับขึ้นนำแล้ว1-0จากเจ้าอาลีดีเอง
Sweat drips like rain, thunder calls. Every pass again.
แล้วก็ไม่เหลือครับตรงนี้ขึ้นนำเป็น 2-0 ครับจากสุทธิชัยชัยสุวรรณครับลูกจุดโทษ เจ้าเล็กจรัน เปิดมาแล้วสุวิตุหลานเจ้าแปะ ย้อนมาอัสนาวีตั้งป้อมเข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้โอ้โห ยัดลูกไฟเข้าใส่ตรงนี้ธรรมกรไพลินเอาไม่อยู่ครับ ขึ้นนำเป็น 3-0 เลยฮะ
Whistles pierce, time slows down. Hands reach high, claim the crown. Victory's bitter, defeat stings sweet. Legends rise, never taste retreat.
มนัสวินเปิดไม่ขึ้นซะแล้วตรงนี้แล้วเจ้ากะทิตั้งป้อมยิงแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้คมกิบเลยลูกยิงของเจ้ากะทิโสพลสีทอง หิน ทุ่มให้ไปเจ้าเบนโกศินยิงด้วยขวาตรงนี้ยังเซฟได้ เฉลียวเจาะตรงกลางอ้าวแล้วติดสทบอยตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ยังเซฟได้ แล้วยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ ตามมาเป็น1-4ตั้งเกมกันใหม่ครับจากหน้าประตูกี่หินฝากมาเกชาเกชาอ้าวทำหลุดเท้าแล้วเอกพงศ์โยกตัดเข้ากลางแล้วยิงตรงนี้ เอาจนได้เหมือนกันครับลูกยิงของทางด้านโกศินทร์สง่าศิลป์ ซ้ายไปมาลิกบาลี มาลิก return แล้วผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้าน VP กี่หินครับ เอาชนะทำลง FC X ธรรมลักษ์ไปได้ด้วยสกอร์4-2 สวัสดีครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ ลาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านสมาคมอีสานภูเก็ตอันดามันพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางครับมีอยู่ 4 คะแนน อะไรครับเนี่ย เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเป็นทางด้านวีภูเก็ตครับได้เล่นก่อนจากซ้ายไปขวายิงของอานุพันทิพย์ตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบ อดิศักดิ์เบ้าปทุม ทุ่มเข้าไปในกรอบแล้วตรงนี้บอลตกพื้นได้แปรแล้วก็เรียบร้อยโอ้เป็นทางด้านโมลาต้าครับ ไตรศักดิ์ เอาจนได้ครับตรงนั้นขึ้นนำแล้ว 1-0 ประดิษฐ์ วางยาวขึ้นมาตรงนี้ยังมาติดวิชัยรัตน์แล้วโพสิทธิ์ได้ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ ใช้วิธีการฉีดยาตรงนี้ครับไม่เหลือ เร็วขึ้นไปสาธิตให้ที่อดิศักดิ์ ขวามาที่เจ้าหนุ่มอนุชาเจ้าหนุ่มขัดแบ็กมาในกรอบแล้วก็เรียบร้อย รอบนี้ไม่เหลือครับทางด้านสาธิต อะไรครับเนี่ย แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ เป็น3คะแนนของทางด้านสมาคมอีสานภูเก็ตอันดามันครับเอาชนะวีภูเก็ต FC ไปได้ด้วยสกอร์3-0 ก่อนเริ่มเกมครับทางด้าน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเดอะฟรีดอมบุกก่อนจากขวาไปซ้าย อาบัตน่าลองฉีด อาบัต ดึงจังหวะโยกแล้วปั่นลูกนี้ ต้องปัดมือวาสุพลยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องย้อนมาอ้าวแล้ววิโชติทำลั่นแล้วตรงนี้เจ้าโอ้ลุยเจ้าโอ้ดันไปแล้วอ้าวเป็นฟาวล์ ผู้ย้อนมาเจ้าบอยสุธีอีกทีนึงครับแล้วยัดขึ้นหน้าไปเจ้าเฟเดริกป้ายอดิศักดิ์แปลูกนี้โอ้ยังไปติดเซฟ อาบัตกระแทกไปเจ้าโอ้ฝากมาแล้วพักขพงศ์ไหลมนตรีแปะแล้วก็เรียบร้อย โอ้บอลมันไปฉลับครับ กลายเป็นทางด้านเดอะฟรีดอมพลิกสถานการณ์ขึ้นนำแล้ว 1-0 ย้อนคืนกลับไป สันติวางยาวขึ้นมาติดที่อิทธิพลเจ้าเฟสลงยิงตรงนี้อ้าว โอ้โหลูกยิงสุดสวย ลูกไฟเลยครับของทางด้านเจ้าเฟเดริก มากลับมาเสมอเร็วทีเดียวตรงนี้
Floodlights burn the night, Sky's a cage, boots pounding dirt, fields a stage.
ที่ครับเราฝากออกขวาไปสมหมายลุยตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โอ้ เรียบร้อย โอ้ยคมกริบเลยลูกยิงของสมหมายบกทอง กลับมาพลิกแซงเป็น2-1
Hearts of war, Carabao flows, fire and fight. The arena under a blazing light. Sweat drips like rain, thunder calls. Every pass a gamble, rise or fall.
เก็บบอล แล้วปั่นลูกนี้แม่ไม่เกินยัดเข้าไปแล้วโอ้แปไม่โดนครับ และผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ5ก็เป็นทางด้านสัมพันธ์ยูไนเต็ดครับ พลิกสถานการณ์กลับมาพลิกแซงเดอะฟรีดอมไปได้ครับด้วยสกอร์2-1เองมั่วตัวหมดแล้วครับ ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้าน VP บ้านอยู่หลองพวกเขาอยู่ในอันดับที่5ครับมีอยู่7คะแนนขวา สัญญาณมาแล้วเป็นกิติพงษ์ลงรักยิงตรงนี้แม่ติดกำแพง สุชาทองกุลบอเบิล300ฝากไปอิสเลศไหลให้อนุรักษ์ชัยบันตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ โอ้ยคมกริบ โอ้ยลูกนี้ใส่ลูกไฟเลยครับทางด้านอนุรักษ์ชัยบันขึ้นนำแล้ว1-0กิติศักดิ์ดีดขึ้นมาแล้ววรวุฒิฝากเข้าไปข้างในอิสเลศจิ้มลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหเอาจนได้อิสเลศผุดผาด บวกสกอร์ที่2ให้กับทางด้านตามพลลิงครับ ขึ้นนำไปแล้ว2-0วิโรจน์ออรุที่ จิ้มต่อไปนันทศิลป์ลงยิงตรงนี้แม่ต้องปัดเหมือนกันยัดตรงกลางวิโรจน์ย้อนคืนพานุพงศ์ซ้ายมาอภิชาติโยกเข้าขวาแล้วตรงนี้ แม่เป็นสุภกิจครับอ้าวแล้วชี้ไปจุดโทษเลยโอ้อะไรครับเนี่ย สัญญาณมา แล้วก็ไม่เหลือครับตรงนี้ ตามตีไข่แตก นันทศิลป์เลือกปั่นเข้าไปในกรอบตรงนี้แม่ครับสุทัศน์รัตนพันธ์ เปิดฟรีคิกลองยิงตรงนี้อ้าว โหมงเปลี่ยนทางของคเนศรเกลี้ยงครับ เข้าสามเหลี่ยมขึ้นนำเป็น3-1
Whistles pierce, time slows down, hands reach high, claim
มาลูกนี้ สมยศอ้าวแล้วอภิชาติ cut back มาแล้วก็แปจะแปยังไม่ได้ แล้วไม่ผ่านสุชา สุชาลงยิงบ้างก็ ตรงนี้ต้องเคลียร์เลยสมยศไปมุมธง ยกมาในกรอบแล้วกิติพงษ์แปลูกนี้ เอาได้แล้วครับ ตามมาเป็น2-3ยังพอมีเวลาครับทางด้านบ้านอยู่หลอง ติดนันทศิลป์โกโก้เคาะนันทศิลป์เบิ้ลแล้วกิติพงษ์ให้ไปอภิชาติเกี่ยวลูกนี้ สิ่งที่เหลือเชื่อ ก็ต้องเชื่อ ตีเสมอได้ครับ วีพีบ้านอยู่หลองหนุนกลับไปอภิชาติดีต่อกิติพงษ์เข้าซ้ายลงยิงตรงนี้ฮะกิษเลศลงยิงตรงนี้ก็ และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็แบ่งแต้มกันไปแบบสุดมันเลยครับเสมอกันที่3-3ครับก็นำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่5ครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านเก่า FC นั่นมีอยู่1คะแนนครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเก๋าแม่ยิงก่อนเลย แล้วโค้ชชาวนัทให้ไปปาปี้เข้าขวายิงตรงนี้ฮะยังไปติดครับไปอาทิตย์เคาะคืนแล้วตรงนี้อ้าวปาปี้ฉกได้ปาปี้ดึงจังหวะแล้วให้แปลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหเป็นทางด้านโค้ชชาวนัทครับ ทะลุขึ้นมาแล้วก็ นับหนึ่งก่อนเลยครับ ปล่อยบอลสั้นมาปวิงให้อับดุลกิยะเข้าซ้ายลงยิงอ้าวแล้วก็ได้ครับ เหลือจะเชื่อ ตรงนั้นไปฉลับแนวรับครับ แต่ สัญญาณมาอาทิตย์โชคเกลือลองปั่นเข้าไปตรงนี้แม่คมกินหนูหวังให้มาไม่ผ่านประวิง พงศักดิ์วงเล็กจะได้โต้แล้วจิ้มลูกนี้แล้วก็เรียบร้อย โอ้เป็นทางด้านบางคนทีครับพลิกขึ้นแซงนำครับเป็น 2-1 พงศักดิ์วงเล็กย้อนไปอับดุลลอกิยะอับดุลลอตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้นะคมกินหนูหวานยังทุบทิ้ง ยกยาวขึ้นมาก็หลุดออกหลังและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนแรกของทางด้าน VP บางคนทีครับ เฉือนเอาชนะเก๋า FC ไปได้ครับ2-1